ชัดเจนหลังเกมจบครับเกมลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะคริสตัล พาเลซสองประตูต่อหนึ่งเป็นไปตามที่เราคาดครับถึงแม้ว่าสถิติอะไรต่างๆนานาพาเลซอาจจะไม่เฉียบคมมาก่อนหน้านี้ไม่ได้บิวอัพเกมได้น่ากลัวแพ้มาติดๆกัน สามสี่ นัดนะครับแต่เราก็อย่างที่พูดคุยกันครับว่าการเจอคริสตัล พาเลซไม่ใช่เรื่องง่ายน่าจะหืดจับน่าจะยากที่จะเอาชนะแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราเสีย clean เราเสีย clean sheet อีกแล้วเก็บ clean sheet ไม่ได้อีกแล้วนะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคนะนะจากรูปเกมจากอะไรหลายๆอย่างนะครับชนะ สองหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคแล้วกับทีมเราถึงแม้ว่าพาเลซเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างจริงๆพวกเขาควรจะได้ผลเสมอนะครับถ้าจะเอาแฟร์ๆกับพาเลซเนี่ยพวกเขาน่าจะได้ผลเสมอแต่ถามว่าเกมนี้ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นได้ดีทั้งคู่เล่นได้ดีทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ผลเสมอน่าจะแฟร์ที่สุดแล้วแต่ก็การที่ลิเวอร์พูลชนะเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะเรามาไล่เรียงเกมนี้กันเลยแล้วกันนะครับเกมนี้ก่อนเตะเนี่ยมีข่าวทั้งอาการบาดเจ็บของโรเบอร์สันแล้วก็ซาร่านะครับค่อนข้างจะคาดการณ์กันไปในทิศทางเดียวกันว่าทั้งโรเบอร์สันแล้วก็ซาร่าไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับแต่ก็สุดท้ายแล้วเป็นโรเบอร์สันที่ได้กลับมาเป็นตัวจริงส่วนในตำแหน่งของซาร่าเนี่ยเป็นอเล็กซ์ ออกเลดเชมเบอร์เลนที่ได้ออกสตาร์ทแทนซาร่าส่วนซาร่าเนี่ยนั่งบนมานั่งสำรองนะครับซึ่งการที่ออกซ์เลดเนี่ยได้ออกสตาร์ทเนี่ยก็เพราะว่าฟอร์มทีมชาติเขาค่อนข้างดีและผมก็เห็นด้วยกับเจอร์เก้นคล็อปนะที่เอาออกเลสลงนะครับเพราะว่าเออเราก็ไม่รู้ว่าซาร่าเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บแบบนี้อีกครั้งในช่วงไหนของฤดูกาลจะเจ็บอีกหรือเปล่านะครับหรือว่ามาเน่จะเจ็บแทนเฟอร์มิโนจะเจ็บแทนหรือว่าคนอื่นจะเจ็บแทนเนี่ยการให้นักเตะที่ฟอร์มแรงจากทีมชาติมาได้ลงสนามได้เคาะสนิมได้เป็นตัวจริงบ้างนะครับก็เผื่อไว้ทดแทนในอนาคตนะครับก็ถือว่าโอเคแหละช่วงสิบนาทีแรกเนี่ยการต่อบอลเข้าทำเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต่อบอลสั้นๆก่อนนะครับแล้วก็พอตันตันปุ๊บเนี่ยก็ใช้การวางบอลยาวจากแดนหลังไปสู่แดนหน้าไปพื้นที่ว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นให้เชมเบอร์เลนให้มาเน่นะครับให้เฟอร์มิโนบ้างอะไรบ้างก็เป็นเป็นรูปเกมเดิมๆที่ลิเวอร์พูลถนัดแหละขณะที่พาเลซเนี่ยก็มาเหมือนเดิมครับอย่างที่เราวิเคราะห์กันเลยก็คือรับแล้วก็โต้รับแน่นๆแล้วก็โต้เนี่ยใช้วิธีการโต้โดยออกไปที่ทางด้านริมเส้นนะครับ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยโต้ทางอันดอสตาวเซนเป็นหลักเลยนะครับไปทางที่ด้านขวาของพาเลซนะครับแล้วก็ตาวเซนเนี่ยก็ใช้ลูกโยน early cross นะครับโยนจากริมเส้นเนี่ยเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปให้อายูได้ลุ้นได้โขกหรือว่าจะโยนเลยไปให้ซาฮาได้เล่นได้กดดันกองหลังก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เกมนะครับแต่ว่าในครึ่งแรกเนี่ยส่วนใหญ่คือจะโต้กลับแล้วก็ไปอยู่ริมเส้นให้ตาวเส้นแล้วก็ตาวเส้นก็ cross เข้ามาซะส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่ารูปเกมตั้งแต่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างเปิดพอสมควรนะครับค่อนข้างเปิดหน้าแรกพอสมควรคือมีจังหวะบุกก็ใส่เลยอ่ะไม่ได้มาแบบโอ้โหดูทีท่าดูเชิงดูอะไรเยอะแยะก็คือเปิดหน้าบุกพร้อมพร้อมลุยใส่กันเลยนะฮะช่วงนาทีที่สามสิบนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอล set up บุกเป็นส่วนใหญ่แต่ในจังหวะการสับไกลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย ยังเข้าไปไม่ถึงจังหวะสับไกลเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยต้องบอกว่าพาเลซเนี่ย set pattern เกมรับมาได้ดีมากนะครับในเกมนี้ทำให้คือรูปเกมเราก็เล่นดีแหละครองบอลบุกนู่นนั่นนี่โยนเปิดบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปตามสไตล์แล้วนั่นแหละนะฮะแต่ว่ายังหาจังหวะจบไม่ได้ยังบุกเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้เท่านั้นเองแล้วก็พอมันตันแบบนี้ครับเจอร์เกนคล็อปก็เริ่มสลับตำแหน่งกันนะครับออกเลสจากที่ยืนซ้ายก็สลับไปยืนขวามาเน่นะครับจากที่ยืนขวาแทนตำแหน่งของซาร่าเนี่ยก็มายืนตรงกลางบ้างเฟอร์มิโนออกข้างบ้างเฟอร์มิโนเข้ามาตรงกลางแล้วก็มาเน่ออกซ้ายแบบที่เคยเล่นมาตลอดบ้างสับสับเปลี่ยนกันไปให้ pattern ในแนวรับของพาเลซเนี่ยสับสนนะครับช่วงท้ายครึ่งแรกพาเลซเนี่ยได้ยิงประตู เข้าไปก่อนนะครับได้ส่งประตูเข้าสู่ก้นตะข่ายนะครับจากลูกฟรีคิกนะครับลูกฟรีคิกเปิดมาเนี่ยเสาแรกแล้วก็ไวนาดุมเนี่ยที่ยืนปิดเสาแรกอยู่นะครับหม่งไปแล้วก็เคลียร์ไม่ขาดบอลมันฉลับเลยไปที่เสาสองและเสาสองเนี่ยมีเจมส์ทอมกินเนี่ยยืนรออยู่เสาสองอยู่แล้วนะครับแล้วก็โขกเข้าไปแต่ว่าไม่ได้ประตูเพราะว่าผู้ตัดสินเนี่ยมาเช็ค วี เอ อาร์ ในช่วงหลังนะครับแล้วก็บอกว่าจอร์แดนอายูเนี่ยมีจังหวะที่ไปผลักเดียนลอฟเรนล้มลงไปนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่จังหวะนั้นน่ะก่อนที่จะโดนผลักเนี่ยลอฟเรนเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นหม่งและป้องกันได้นะครับตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นดูเหมือนไปเป็นการทำฟาวล์ในจังหวะที่กองหลังเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสที่จะป้องกันได้นะครับก็เป็น no goal นะฮะสรุปครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลบุกได้ดีนะครับแล้วก็หาจังหวะจบไม่ได้สิ่งที่เจอร์เกนคล็อปนะครับจะต้องทำก็คือจะทำยังไงให้ทีมเนี่ยหาจังหวะจบสกอร์ให้ได้นะครับบุกกดดันแนวรับของพาเลซให้ได้มากกว่านี้แล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของพาเลซเนี่ยในตำแหน่งรับผิดชอบของเฟอร์มิโนเฮนเดอร์สันแล้วก็ไวนาดุมตรงนั้นเนี่ยไม่มีไม่มีการประสานงาน connection สามเหลี่ยมอะไรกันเลยไม่มีเลยนะครับคือแน่นมากตรงนั้นแล้วก็กดดันพาเลซจากตรงนั้นไม่ได้เลยส่วนใหญ่จะออกข้างซะส่วนใหญ่นะครับก็ต้องดูครับว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยจะมีแท็กติกในการจัดการจุดบอดตรงกลางตรงนั้นยังไงแล้วก็ทำยังไงให้ทีมเนี่ยมีโอกาสในการยิงประตูมากกว่านี้นะครับครึ่งหลังเนี่ย เกมเนี่ยเล่นกันคล้ายๆเดิมแต่ดูบุกมากกว่าเดิมหวังผลกันมากกว่าเดิมจนนาทีที่ สี่สิบเก้า นะครับเป็นจังหวะที่มาเน่เนี่ยยิงนะครับให้ทีมเนี่ยยิงแล้วก็ไปชนเสาสองเสาเข้าประตูไปนะครับก็เป็นจังหวะได้ลุ้นประตูธรรมดานาทีที่ หกสิบสาม ครับออกเลสเชมเบอร์เลนครับโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วก็ส่งโอริกี้มาแทนออกเลสเนี่ยก็ดูหายหายไปจากเกมเหมือนกันนะครับดูหายหายไปจากเกมหลังจากลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับพาเลซก็เริ่มบุกมากขึ้น press หนักมากขึ้นหวังที่จะเอาประตูตีเสมอคืนนะครับเพราะว่าเขาก็บุกโต้กลับแล้วก็มีโอกาสในการจบสกอร์อยู่บ้างจนสุดท้ายแล้วก็พาเลซก็มาสมหวังนะจากการได้ลูกประตูตีเสมอของ วิลฟรีดซาฮาจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ พาเลซเนี่ยบุกมาทางด้านซ้ายนะครับบุกมาทางด้านซ้าย ซึ่งเป็นทางด้านขวาของลิเวอร์พูลก็คือตำแหน่งรับผิดชอบเลยเป็นของเทรนต์อาร์โนนั่นแหละ ซึ่งจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะที่พอพาเลซบุกมาทางซ้ายเนี่ยผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยก็เฮกันไปปิดทางด้านซ้ายทำให้บางทีเนี่ยตำแหน่งของแบ็กซ้ายเนี่ยตำแหน่งทางบริเวณด้านขวาของพาเลซเนี่ยมันโล่งนะครับตัวประกบกองหลังเนี่ยมันเฮโลกันไปอยู่ มันเฮโลกันไปปิดตรงที่โดนบุกมากันหมดนะครับจนทำให้ไอ้พื้นที่ฝั่งทางขวาเนี่ยมันโล่งแล้วบอลก็มาถึงซาฮา ซาฮาก็ยิงเข้าไปนะครับผมก็เป็นพาเลซตีเสมอได้ แต่ว่าหลังจากนั้นครับไม่กี่นาทีฮะเจมส์ทอมกินเนี่ยโดนประทะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บนะครับในนาทีที่ แปดสิบสอง ถัดมานาทีที่ แปดสิบสาม ครับลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมได้ลูก corner นะครับก็อาร์โนก็เปิดมาแล้วก็ฟานไดเนี่ยได้โอกาสแปรนะครับได้โอกาสแปรใกล้ๆประตูเนี่ยนะครับแต่ก็เอ่อไปติดแม็กอาเธอร์และมันบอลมันก็ขลุกขลิกอ่ะ พาเลซก็ยังเคลียร์ทิ้งไม่ได้ จนสุดท้ายเป็นเฟอร์มิโนซ้ำเข้าไปนะครับให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนำ สองหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบ ก็ถือว่าได้คืนมาเร็วนะฮะนาทีที่ แปดสิบแปด เนี่ยโจโกเมสลงมาแทนเฟอร์มิโนนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มโดนบุกทางด้านแบ็คขวาค่อนข้างบ่อยแล้วเอาโกเมสเนี่ยลงมาช่วยอาร์โนมากขึ้นนะครับทางแบ็คขวานะฮะจนทดเวลานาทีที่ เก้าสิบเอ็ด ครับพาเลซมีโอกาสใกล้เคียงกับการที่จะกลับมาตีเสมออีกรอบซาฮาครับหลุดตัวประกบมาทางด้านซ้ายนะฮะตัวประกบเหมือนเดิมครับเทไปกันทางด้านทางด้านแบ็กซ้ายหมดแล้วก็ทางขวาของเราเนี่ยโล่งนะครับซาฮาเนี่ยวิ่งสวนตำแหน่งขึ้นไปนะครับไม่ไม่ล้ำหน้าแน่นอนแล้วก็บอลก็เพื่อนก็เปิดบอลมาถึงเขาแล้วก็มีโอกาสได้ดวลนะได้ดวลเดี่ยวๆกับอลิซงเลยแต่ปรากฏว่ายิงเหินข้ามคานไปน่าเสียดายจังหวะนั้นโล่งมากนะครับก็เนี่ยแหละคือความแตกต่างของความเป็นนักเตะ World Class นะครับถ้าจังหวะนั้นเนี่ยเป็นโรนัลโดเป็นเมสซี่เป็นอาซาเนี่ยเรียบร้อยนะครับเสมอแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้ดีทั้งคู่นะครับทั้งพาเลซและก็ลิเวอร์พูลเล่นได้ตามแผนนะครับแล้วก็ผมว่าโอเคแหละกับเกมนี้อย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ว่ามันเป็นเกมที่ยากนะครับว่ามันเป็นเกมที่ยากแล้วก็เอาชนะมาได้เก็บสามแต้มได้ก็ถือว่าโอเคแล้วลิเวอร์พูลครับมีโปรแกรมในช่วงกลางสัปดาห์ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเจอกับนาโปลีซึ่งก็ดูจะไม่ใช่งานหนักครับเพราะว่าตอนนี้นาโปลีมีปัญหาในลีกเนี่ยจะกลับมาเจอกันอีกทีในวันที่ สามสิบ นะครับเปิดบ้านเจอกับไบรตันนั่นเองนะฮะขณะที่ตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกความห่างก็ยังเท่าเดิมนะครับเลสเตอร์ที่เป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับอันดับที่สองตอนนี้ก็มี ยี่สิบเก้า แต้มส่วนลิเวอร์พูลเราก็มี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับก็รอดูเชลซีเตะเนาะว่าจะผลงานเป็นยังไงนะครับสำหรับเชลซีนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยและนี่ก็คือชัดเจนหลังเกมจบครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone.